ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา สถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
Isra kerana Allah.
การขับร้องเพลงอนาซีดเป็นอีกกิจกรรมของเยาวชนตำบลต่างๆในจังหวัดปัตตานี ที่ช่วยลดความตึงเครียดจากสถานการณ์ดังกล่าวลงไปได้มาก กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรเยาวชน ระดับองค์การบริหารส่วนตำบล ด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะเพื่อสันติสุข โดยมูลนิธิสุขแก้วแก้วแดง เป็นผู้จัดขึ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสสส
ดรรุ่งแก้วแดงแกริเริ่มในในกิจกรรมของ กีฬาดนตรีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้กล้าแสดงออกแต่ก่อนเนี่ยเด็กจะไม่กล้าพูด ในที่ประชุมนะครับ แต่เด็กกลุ่มนี้เมื่อไปผ่านการเข้าฝึกอบรมเขา กล้านำเสนอผลงานของเขากล้านำเสนอแผนงานโครงการเพื่อที่เป็นประโยชน์ของเขา ต่อต่อองค์กรของเขาอะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาของเขาอย่างดีเลยครับ
แต่ก่อนก็คือเด็กๆเขาไม่ค่อยกล้าพูด แต่พอได้ไปอบรมที่มูลนิธิสุขแก้วแก้วแดงและสสสเขาเห็นความสำคัญของเยาวชน เราซึ่งเป็นเยาวชนเราต้อง ก็ต้องกล้าแล้วก็ พัฒนาตำบลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อนาซีดเป็นภาษาอาหรับที่แปลว่าเพลง ซึ่งเนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับหลักศาสนา สอนให้ทำความดี ให้คติสอนใจ ดังนั้นเด็กหรือเยาวชนที่เข้ากลุ่มทำกิจกรรมนี้ จะได้รับการขัดเกลาจิตใจด้วยดนตรี การขับร้องอนาซีดเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความรัก
Dunia sampai akhirat.
ความสามัคคี สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน
Mari kita tingkatkan
ช่วยลดความหวาดระแวง และที่สำคัญยังช่วยให้เยาวชนมีพฤติกรรมอยากมีส่วนร่วม
ikhlas kerana Allah.
กล้าเปิดใจและกล้าแสดงออก
ในครอบครัวของดิฉันเองนะคะก็คือก่อนที่เข้าร่วมโครงการนี้คือ แม่ก็คือส่วนแม่ลูกก็คือส่วนลูกแบบเราไม่ค่อยพูดจากันสักเท่าไหร่เราไปทำความดีแต่ แต่สิ่งที่พ่อแม่ไม่เข้าใจเรามันคืออะไรอะค่ะแต่พอหลังจากวันนั้นแล้วสิ่ง พอเราได้ทำณจุดนั้นแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือ รอยยิ้มจากแม่ค่ะ ซึ่งมันเป็นกำลังใจที่สูงสุดของพวกเราค่ะ ผลตอบรับจากคนภายนอกล่ะคะก็คือ ทุกคนว่าอ๋อ เขาก็ยิ้มแย้มดีใจกับเราแบบเหมือนที่เรา เหมือนที่เราไปครั้งแรกคือเขาว่า พวกนี้มาทำอะไรทำไมแต่งตัวอย่างนี้แต่พอเราได้อาณาซิตเขาว่าอ๋อตำบลเราตำบลตอนหลังซึ่งไม่ค่อยได้ไปร่วมงานกับใครสักเท่าไหร่ก็คือ เขาก็เริ่มมีเสียงตอบรับแบบยอมรับเรามากยิ่งขึ้นนะคะ Kita taati, kita patuhi
การที่กลุ่มเยาวชนเหล่านี้ได้รับการยอมรับจากสังคมทำให้พวกเขาตระหนักถึงคุณค่าชีวิตในตัวเอง
semua perintahnya.
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ และก่อเกิดความสัมพันธ์อันดีงามในครอบครัวและเครือญาติ
เมื่อก่อนพอกลับจากโรงเรียน ก็ไปเที่ยว ตอนนี้ไม่เที่ยวแล้ว รวมตัว ทำกิจกรรมนี่แหละ ลูกไปอนาซีดที่ไหนแม่ก็แม่ก็ตามไปตลอด ให้กำลังใจกับลูกๆ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ทำได้ ก็ กำลังหาเนื้อหาของอนาซีดบางครั้งก็คิดเอง เวลาร้องเพลงอนาซีดรู้สึก ดีใจ สนุก แล้วก็บางครั้งก็มีตื่นเต้นบ้าง แล้วก็เพื่อนๆก็สามัคคีกัน ช่วยกันร้อง
Iman dan takwa kita,
ท่ามกลางเสียงปืนระเบิดและควัน วิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันงดงาม
itulah kunci bahagia
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่เหล่านี้ ยังคงถูกนำมาประยุกต์ใช้และรักษาไว้สืบสานต่อโดยเยาวชนรุ่นหลัง
dunia sampai akhirat.
เพื่อเป็นเกียรติภูมิที่น่าภาคภูมิใจของชาวปัตตานี
Mari kita tingkatkan
เพราะนี่คืออนาซีดสื่อเพื่อสร้างสันติภาพ
iman dan takwa kita kaum muslimin.
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ